คุณเคยคิดเล่นๆไหมครับว่าถ้ามีเวลาแค่ ห้าสิบ วันต้องไปให้ครบทุกรัฐในแต่ละวันของสหรัฐอเมริกามันจะเป็นอย่างไร ไม่ใช่แค่ขับรถเที่ยวเฉยๆนะครับ แต่ต้องทำภารกิจสุดโหดแบบหมุน Wheel of Doom ของทุก Donate บางวันต้องหาเวลาวิธีเดินทางโดยไม่ใช้เน็ต บางวันต้องปั่นจักรยานไฟฟ้าเกือบข้ามรัฐใน The Split หรือบางวันก็ต้องหยุดเล่น Green Light Red Light ห้า ชั่วโมงติดกลางรัฐนิวยอร์กก่อนที่จะเข้ารัฐต่อไป นี่คือสิ่งที่ Ryan Trahan ทำครับ ยูทูบเบอร์ชาวสหรัฐคนนี้ไม่ได้ทำแค่คอนเทนต์สนุกๆ แต่เขากำลังสร้างบางอย่างที่โคตรมีพลังเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่ป่วยหนัก กับโครงการระดมทุน ห้าสิบ วัน ห้าสิบ รัฐ และเขาก็ไม่ได้แค่เดินทางคนเดียวครับ รอบนี้มีภรรยาของเขาอย่าง Haley Pham ก็มาร่วมตลอด ห้าสิบ วันนี้ ซึ่งปัจจุบันที่ผมอัดอยู่ตอนนี้คือ สามสิบ วันได้แล้วครับ โดยคำถามสำคัญหลายๆ คนคือ เขาคือใคร ทำไมเขาถึงต้องยอมลำบากขนาดนี้ และเขาทำได้อย่างไร ไม่เหนื่อยหรอ และทำไมคนดูถึงรักกับคนคนนี้ The Horizon Podcast episode นี้เราจะมาเล่าให้ฟังในทุกแง่มุมของเขา ตั้งแต่จุดเริ่มต้นการเป็นตัวเขา การเดินทาง เรื่องราวชีวิต ภารกิจสุดโหด หรือภารกิจล่าสุดคู่กับภรรยาของเขา ห้าสิบ วัน ห้าสิบ รัฐ และแรงบันดาลใจที่คุณอาจไม่คิดว่าจะได้รับจากคลิป YouTube ธรรมดาธรรมดาคลิปนี้กับ Ryan Trahan
Let's do this.
Let's do it.
To New Hampshire.
To New Hampshire.
ก่อนเราจะไปพาดูว่าเขารอดจาก ห้าสิบ วัน ห้าสิบ รัฐได้อย่างไร เรามาทำความรู้จักกับเขาสักนิดหนึ่งครับ Ryan Trahan คือยูทูบเบอร์หนุ่มจากรัฐ Texas ที่เริ่มต้นเส้นทางคอนเทนต์จากการทำวิดีโอธรรมดาธรรมดา โดยเมื่อก่อนนั้นเขาเคยเป็นนักวิ่งระดับมหาวิทยาลัย ทำวิดีโอ workout ก็ทำมาแล้ว ทำคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับกีฬาก็ทำมาแล้ว สุดท้ายเลือกทางที่เสี่ยงกว่า เขาได้ปล่อยชีวิตให้อยู่ในมือของกล้องและคนดูใน YouTube วิดีโอของ Ryan จะมีคาแรคเตอร์ที่โคตร real เรียบง่าย ไม่พยายามหล่อ ไม่พยายามตลก แต่ตลกด้วยความจริงใจ สร้าง entertain ให้กับทุกๆ คน เขาชอบท้าทายตัวเอง เช่น การเริ่มจาก หนึ่ง เซนเพื่อเดินทางเข้าประเทศก็ทำมาแล้ว ลองใช้ Metaverse หนึ่งร้อย วัน หรือคลิปที่ไวรัลสุดอย่างภารกิจส่งของขวัญขนมโปรด ให้กับพี่ชายที่อยู่ห่างไกล โดยใช้การเดินทางเครื่องบินตั้งแต่ Basics จนถึง Residence ซึ่งคลิปนี้ไวรัลสุดๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือสร้างความบ้าบิ่นอย่างการเดินทาง ห้าสิบ รัฐใน ห้าสิบ วัน โดยมีบทลงโทษ Wheel of Doom ที่เราเดี๋ยวจะได้เห็นต่อไป แน่นอนว่า Ryan นั้นเขามีภรรยาด้วยอย่าง Haley Pham Haley นั้นก็เป็นยูทูบเบอร์สายไลฟ์สไตล์ที่มีเสน่ห์ไม่แพ้กัน ซึ่งทั้งคู่แต่งงานกันตั้งแต่อายุยังน้อย แต่เป็นคู่รักที่สร้างแรงบันดาลใจในมุมของการเติบโตด้วยกัน และเป็นชีวิตคู่สามีภรรยาที่แฮปปี้ที่สุด นอกจากทางด้าน YouTube แล้ว ตอนนี้ Ryan ก็ยังสร้างธุรกิจตัวเองที่มีชื่อว่า Joyride ซึ่งเป็นแบรนด์ขนมลูกอม candy ที่ขายดีมากในอเมริกา และเขาตั้งใจให้เป็นขนมที่อร่อย ที่มีความ healthy และมีน้ำตาลที่ไม่สูงมาก พร้อมสีธรรมชาติแท้ แถมไม่เป็นอาหารขยะตามสโลแกนของเขา บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่น ๆ ครับ เขาจริงจังกับแบรนด์นี้ โดยการโปรโมทไม่เกินจริง จนยอดขายดีใน Target Walmart เซเว่น อีเลเว่น หรือร้านสะดวกซื้อในอเมริกา และยังเอามารวมไว้ในโปรเจกต์ ห้าสิบ รัฐ ในการตามหาภารกิจ Joyride Run ด้วย จนได้รับ Guinness World Record ที่มี Hashtag Joyride Hours ที่ดีที่สุด สิ่งที่น่าสนใจคือไม่ว่าเขาจะทำคอนเทนต์หรือทำธุรกิจ ทุกอย่างมีหัวใจเดียวกัน ความจริงใจ ความคิดสร้างสรรค์ ความ strategy และอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับโลก Ryan ไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์ ยี่สิบ ล้านซับที่ทำให้เราหัวเราะ แต่คือคนที่กล้าถามว่าถ้า YouTube มีพลังขนาดนี้ จะเอามันไปเปลี่ยนโลกได้แค่ ไหน
The number one candy in America.
ถ้ามีใครบอกคุณว่าเขาจะไปครบทั้ง ห้าสิบ รัฐในอเมริกา ภายใน ห้าสิบ วัน แถมพกภรรยามาด้วย นอน Airbnb ที่คนแนะนำมากที่สุดในแต่ละรัฐ และยังต้องทำภารกิจทรมานตัวเองทุกวัน ทุกคนคิดว่าเชื่อเขาไหมครับ แต่ Ryan เขาทำแบบนั้นจริง ๆ ครับ และโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า I Visit fifty States in fifty Days โดยโปรเจกต์นี้ครับ มันคือการเดินทางที่ไม่ใช่แค่สนุกครับ มันคือการเปลี่ยนชีวิตใครหลายคนเลยครับ ทุกวันในตลอด ห้าสิบ วันไรอันและเฮลี่จะขับรถข้ามรัฐไปด้วยกัน และเลือกพัก Airbnb ที่รีวิวดีที่สุดในแต่ละรัฐ บางที่ก็อุ่นเหมือนบ้าน บางที่ก็เก่าแต่เก๋ห่างไกลเมือง ไม่มี Wi-Fi หรือที่พักต่างๆ ที่แตกต่างกันในแต่ละรัฐ แต่เต็มไปด้วยความเสน่ห์และเรื่องราวของผู้คน แถมจัดอันดับที่พักที่ดีที่สุดเพื่อได้รับรางวัล Best Airbnb ที่ Ryan ทำมา และที่สำคัญคือทุกวันจะมีเกมที่มีชื่อว่า Wheel of Doom หรือวงแหวนแห่งหายนะที่คอยเฝ้าคุมทั้งสองคน โดยกฎของ Wheel of Doom คือถ้าคนบริจาคเกิน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กอย่าง Saint Jude Children's Research Hospital Ryan ต้องหมุนวงล้อนี้และยอมรับบทลงโทษ แบบห้ามปฏิเสธโดยเด็ดขาด หรือถ้าเป็น หนึ่งแสน ดอลลาร์ขึ้นไปที่คน donate มาจะเลือกความเสี่ยงให้กับทั้งสองคน และนี่คือคุณสมบัติของบทลงโทษ Wheel of Doom จะมีดังนี้ Lockout ห้ามนอนสถานที่ในที่ของ Airbnb ซึ่งทั้งสองนี้ก็เคยโดนในรัฐนอร์ทแคโรไลนาจนต้องหาซื้อเต็นท์และนอนนอกสถานที่ของ The Yacht และห้ามสามารถเข้าไปข้างในได้ จนกว่าจะพร้อมเข้าเดินทางในวันต่อไป Airplane Mode ห้ามใช้อินเทอร์เน็ตในตลอดการเดินทางจนกว่าจะถึงที่หมาย Silent Treatment ไม่มีการพูดคุยระหว่างไรอันและเฮลี่ตลอดการเดินทางจนกว่าจะถึงที่หมาย ซึ่งเคยมีแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ Detour ห้ามให้ขับรถบนทางหลวงไปยัง Airbnb ถัดไป Reverse Card ต้องหันกลับทางที่คุณมาและหาทางอื่นไปยัง Airbnb ครั้งต่อไปของคุณ ไฟแดงไฟเขียวต้องขับแบบสุ่มและหยุดไป ตามสัญญาณจากแอป หรือทอยลูกเต๋า Locals Legend ให้คนแปลกหน้าตัดสินแทนว่าวันนี้ต้องไปทางไหน และหาร้านอาหารโปรดของคนแปลกหน้า Route Roulette คุณต้องได้รับคำแนะนำจากคนแปลกหน้า และปฏิบัติต่อคำต่อคำ Running on Fumes ขับจนกว่าน้ำมันจะหมด สิ่งที่โหด ที่สุด The Split ต้องแยกกับภรรยาอย่างเฮลี่
Oh my gosh. Oh my god.
โดยเฮลี่จะขับรถตู้ ส่วนไรอันต้องปั่นจักรยานไฟฟ้าไป หรือตามหาคนที่ช่วยเหลือได้ ซึ่งทำให้มีความท้าทายอย่างสูงกับ The Split และสิ่งที่โชคดีที่สุด Golden Ticket จะโชคดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ต้องโดนบทลงโทษใดๆ
Feastables are...
Whoa, his teeth are exact.
His teeth are perfect. Just texted Mister Beast a selfie with himself.
โดยทุกบทลงโทษนั้นจะไม่ใช่แค่ยากขึ้นนะครับ แต่ทำให้เกิดเรื่องราวใหม่ๆ ที่ไม่มีใครคาดเดาได้ และไม่นานนี้เขาก็สลับเปลี่ยนใหม่ให้ดูความท้าทายมากขึ้น
No!
Oh, you're kidding me.
No way.
Golden ticket? You're telling me we hypothetically land on that golden ticket?
Man.
The one time I hypothetically spin it?
ในการเดินทางตลอด ห้าสิบ วันไม่ได้มีแค่ตารางแน่นอย่างเดียวครับ แต่กลายเป็นรูทีนที่มีชีวิตของใครหลายๆคน ทุกวันไรอันต้องจัดการความไม่แน่นอน ต้องเรียนรู้จากคนแปลกหน้า ต้องรับมือกับภารกิจที่ทำให้เกลียดวงกลมบ้าๆบอๆนี้ แต่เขาทำมันทุกวัน เพราะทุกหนึ่งดอลลาร์ที่คน donate มาก็ช่วยเหลือเด็กๆได้จริงๆ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเฮลี่ไม่เคยบ่นเลยกับเรื่องไรอันที่เขาเสนอมา เธอไปด้วยทุกที่ยิ้มเสมอช่วยไรอันทุกบทลงโทษ จนหลายคนบอกว่าเธอคือ เอ็ม วี พี ตัวจริงของโปรเจกต์นี้
What, why are you winking?
ต่อมาหลายคนอาจนึกว่าไรอันจะเป็นยูทูบเบอร์ที่วันๆเขาทำแต่คลิปสนุกๆ แต่จริงๆแล้วการเตรียมตัวและการคิดเบื้องหลังของเขาลึกซึ้งและรอบคอบมากกว่าที่เห็น โดยก่อนที่จะเริ่มโปรเจกต์ ห้าสิบ วัน ไรอันทำหลายแนวมาก เช่นทำคลิปท่องเที่ยว คลิปรีวิว การทดลองแบบสุดขั้ว เขาเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอาจยังไม่สุดในแง่ของการใช้ strategy ของ YouTube เพื่อการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง แต่เขาเปลี่ยนแปลงจริงๆครับ โดยเขาวางกลยุทธ์สร้างการเดินทางที่มีความท้าทาย และมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อผลักตัวเองและเปิดโอกาสให้ผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งพร้อมกับเขา และโปรเจกต์นี้ร่วมมือกับ Saint Jude Children Research Hospital เพื่อทุกหนึ่งดอลลาร์ที่บริจาคมีผลทันทีมากกว่าแค่คลิกโอนเงิน มันกลายเป็นพลังที่ทำให้ไรอันลำบากขึ้นทุกครั้งผ่าน Wheel of Doom และในความวุ่นวายทั้งหมดนั้น ยังมีคนหนึ่งที่ยังคอยเคียงข้างเขาเสมออย่างเฮลี่พาม เธอไม่ใช่แค่คนถือกล้องหรือผู้ร่วมเดินทาง แต่คือคนที่อยู่เบื้องหลังทุกวินาทีของความสำเร็จ และชีวิตของเธอก็มีจังหวะเป็นของตัวเองบ้าง ก่อนที่จะมาทำโปรเจกต์ ห้าสิบ วัน เช่น เธอชอบอ่านหนังสือ หรือทำหนังสือของตัวเองชื่อ Just Friend ไปคอนเสิร์ต Taylor Swift ในขณะที่ไรอันไม่อยู่ครั้งหนึ่ง คอยขับรถไปส่งไรอันที่สนามบิน ซึ่งเธอดูเหมือนจะเงียบๆตอนอยู่กับไรอัน แต่จริงๆแล้วเธอคือศูนย์กลางของความนิ่งและความวุ่นวายของไรอันที่ให้ความอบอุ่นให้กับไรอัน ใน ห้าสิบ วันนั้นในการเดินทางของการข้ามรัฐทำให้ทั้งคู่ได้มีเวลาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเต็มที่ เจอธรรมชาติ ผู้คน ความผิดพลาด ความเหนื่อย ความสนุก และความอบอุ่นแบบไม่มีกรอบ ส่วนทางไรอันบางวันก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่น่าซึ้งมาก เช่น ไรอันส่งข้อความรูปบาร์บีคิวใน Airbnb บางที่ให้คุณพ่อเห็น หรือการได้เจออินฟลูเอนเซอร์ดังๆ เช่น ดรไมค์หรือเชฟนิก และอีกหลายคนระหว่างการเดินทาง และบางครั้งก็ยังคิดถึงน้องหมาเสมอตลอดการเดินทาง ทั้งหมดนี้รวมกันไม่ใช่แค่การทำคอนเทนต์ แต่กลายเป็นไดอารี่ชีวิตที่ไรอันกับเฮลี่ไม่มีวันลืม ถ้ามองผิวเผิน ห้าสิบ วัน ห้าสิบ รัฐ อาจจะดูไม่ใช่แค่challenge สนุกๆ ที่ทำเพื่อยอดวิวอย่างเดียวครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับกลายเป็นปรากฏการณ์ในโลกโซเชียล ตลอดระยะเวลาของโปรเจกต์นี้ คนดูในอเมริกาและทั่วโลกรวมถึงไทย ร่วมมือกันบริจาคให้กับ Saint Jude Children's Research Hospital ทำให้ยอดบริจาคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบวันต่อวัน และทุกครั้งที่มีวงล้อหมุนก็มีคอมเมนต์หัวเราะลุ้นส่งกำลังใจเต็มช่องแชทและ TikTok หรือแม้แต่ Instagram ของเขา แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายคือโมเมนต์ระหว่างไรอันกับเฮลี่กลับโดนใจคนทั้งโซเชียลอย่างมหาศาล โดยบางคลิปที่เฮลี่พูดหรือการช่วยไรอันแบบเงียบๆกลับกลายเป็นคลิปที่ถูกนำไปตัดต่อในแนว Spot Edit Aesthetic หรือแม้แต่fan edit บน TikTok หรือหลายคนดูคลิปนี้แล้วมันกลายเป็น routine ประจำวันของทุกคนเลย ทั้งอบอุ่น ตลก และเป็นกันเอง จนหลายคนบอกว่านี่แหละ YouTube ที่เราคิดถึง การที่คอนเทนต์ของเขากลายเป็นมีมในแบบที่น่ารัก มันไม่ใช่แค่เพราะความบังเอิญ แต่มาจากความจริงใจที่ไรอันใส่ลงไปในทุกวิดีโอ ทุกคำพูด ทุกน้ำเสียงทำให้รู้สึกว่าเราได้มีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ใน YouTube หรือการ enjoy ต่างๆ ที่ทำให้หลายคนในชีวิตรู้สึกดีไม่น้อย ดูได้ในระหว่างกินข้าว ดูได้ในระหว่างตอนเช้า ตอนค่ำก่อนนอน ซึ่งหลายคนชอบมากๆ คนไทยก็เช่นกันครับ และนั่นคือสิ่งที่ผู้ชมหลายล้านคนรู้สึกได้จริง ว่าไรอันไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์แต่คือเพื่อนที่เราเปิดดูเมื่ออยากหัวเราะ อยากลุ้น หรือแค่ต้องการพลังใจในวันที่เหนื่อยๆ สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากรู้จัก Ryan Trahan กับ Haley Pham ผมหวังว่าหลังจากดูเรื่องราวทั้งหมดนี้ หรือในตลอดพอดแคสต์นี้ ทุกคนจะเข้าใจว่าพลังของ YouTube ไม่ใช่แค่ความบันเทิง มันสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ขับเคลื่อนโลกได้จริง ในตลอดการเดินทาง ห้าสิบ รัฐ ห้าสิบ วันของพวกเขานี้ มันก็คือบทพิสูจน์ให้เห็นว่า หนึ่ง คน หนึ่ง กล้อง หนึ่ง หัวใจ ก็สามารถสร้างพลังมหาศาลเพื่อช่วยเด็กๆทั่วโลกได้ และถ้าสมมติว่าคนไทยทำ เจ็ดสิบ วัน เจ็ดสิบเจ็ด รัฐ นั่นเป็นสิ่งที่ว้าวไม่แพ้กันเลยครับ และ Ryan Trahan Haley Pham พิสูจน์แล้วว่าพลังใจความจริงใจก็เท่ากับว่าเปลี่ยนโลกได้จริง และพวกเขาไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเองทำเพื่อเราเพื่อทุกคนที่ดูแชร์ ยิ้ม และเชื่อในความหวัง สุดท้ายนี้ผมอยากจะส่งให้ กับสองคนว่า "You got this, Ryan Haley" ทำได้แน่นอนครับ Ryan และ Haley
thousand dollars with no Wheel of Doom.
Yeah, that was insane.
ส่วนถ้าทุกคนชอบในด้านไหนหรือเพราะอะไรถึงชอบหรือรัก Ryan และ enjoy กับโปรเจกต์ ห้าสิบ วัน ห้าสิบ รัฐ สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือ Super Thanks เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ ไปได้ครับ
We also go to a new state tomorrow, a new Airbnb. I guess this happens every day. <laughs> I guess. We'll see you guys in the morning. Good night.